เดี๋ยวนี้นี่นะ
สำบายดีพี่น้องสำบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเปิดภาพมาก็เห็นแต่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ วันนี้กำลังจะเกี่ยวข้าวอั่น นาอันหัวหน้าแล้วแล้วก็ลงมามัดข้าวซอย นาเจ๊ดำ
โอ้ยมันก็ ไอ้พวกว่าเขาซื้อซื้ออยู่มันไปแต่ตัดเขาเป็นไง
ไม่ไม่ติดพัน
คิดบ่
ในลูกอะไร
เออตัวลูกดำเนาะ
มัดข้าวพี่น้องเอ้ย
ว้า
เจ็ดหาไหมฮะเจ็ดหาบ่ขึ้นหรือแปดเลย แปดหาบริษัทนี่เพิ่นจะไปเก้าหรือสิบแปดเราว่า คือต้องแซ่บ แต่ว่าตัวชื่อสองตัวมีลูกใช่ไหม
สบายดีพี่น้อง มัดเข่ายำบายพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาพี่น้องมา
มัดข้าวฮอดซ้ายนี่ สุดบ่
แต่แล้ว
บ่มัดน่ะมัดมื้อนี้น่ะ
มัดเบิดก็เบิด
เดี๋ยวแต่ถนัด
เออ
อย่าว่ามันบ่แห้ง
แห่งอยู่แล้ว
แหงอยู่แล้วมันแหงนะ
แห้งเอาแล้วบ่แห้งก็ได้
แต่หมดทุกคนทุกขา
เออ
ตอนนี้ผมบ่กล้าเกี่ยวทั้งตู้ดอกเขาบ่ทุกเราอ่ะ
เริ่มจุดขอบว่ะ
วันนี้ครับนี่อันใบมันเปรี้ยวลีเด้
เจ้าเจ้าว่านนี่มั้งเนี่ย
เออ เป็นไงวะมันก็เกี่ยวทั้งตู้ดอกเพิ่น มันเปรี้ยวของเพิ่น
มัดข้าวพี่น้องเอ้ย
เก็บถอยเอาโดดลงมา
โอ้ย ได้รถจักรเดี๋ยวว่ามาแก่ข้าว
ไม่ของข่อยติดบ่ได้
โอ้
ให้หมอไก่น้อยที่ท้ายยังวะ
เออ
ของไก่น้อยกำลังสินอน
ใคร ฮะ
ไก่น้อยกำลังสินอน
โอ้ผู้จิติดรถไหนแน่นอน
บ่ทันได้รับดอก
เออกำลังขึ้นอู้
กำลังขึ้นอู
โอ้ยหน่อยเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิติดรถให้แม่
เติมพลังเอาเวิร์ดนี่ถือเอา
โอ้ยมันก็ได้จะไปกินเบิดผู้เดียวสามปองเลย
สามคน
ใครจะกินเบิด
<laughs> ให้เบิดสามมันมันก็บ่เบิดแล้ว
กินเมื่อก็พูดดอกเนาะ
อืม <coughs>
เอาแบบนี้ต่อลงมาหายาที่เจ้าขับ
ไอ้เข็มแห่งคามอยู่มัดเบิดบ่เรา
อืม
คำมันบ่ปัญหาดอก มันหาแต่มันบ่คำนะ มัดเบิดคน
อืมจะได้ จะได้ก็เหยียบร้อยเมื่อป้าได้เนี่ยตามหงเนี่ย
มองได้มันคือได้ช่วงใดวะเนาะ
มัน
อืม
คือเออเฮ้เขตว่ะ
คึ้มมั้ง คึ้มเป็นตะย่านเลย
ลอยเป็นดอ
เอาเลยครับใจครับใจโอ้
แล้วเพิ่นประเทศพากันพันว่าน้ำท่วม
<coughs>
อ่าไปให้กับเขาทางอีกแหละ
เออ
หัก
แต่ว่าตะแลกว่าน้ำท่วมเขาบ้านโพ
หักพายุเข้าได้มื้อนี้
เออ
งอนเพราะว่าน้ำ
นะมื้อแรก
อ่า
ท่วมทั้งหน้านี่เพราะว่า
อ่ะ
งะ
ไหวสิมันคึ้มมามันมันจะคือความพันเขาเลยนะทีนี้
เออ พอแถมว่าพายุเข้าอีกเนาะ
มาแล้วหมอเอ้ยลงมาหมัดข่าวซอยเด้อ
เออ เออ
เมียเขาเมื่อแล้วบ่
เมื่อเลย
อืม
บอกกันไกลน้อยว่าเมื่อส่งลูกในเด้อว่าสัตว์โอ้ยก็เริ่มบ่ยากเคยกลางดอกพันเมื่อว่ะ
เคยกลางก็เราก็เมื่อตะเวนเมื่อเรียกงัวเรา
เมื่อแต่เว้นแล้วแต่น้อยแล้วสามโมงยังวะ
อืม อันนี้ก็หัวค่ำพอได้สิเด้อ
ทำที่เมื่อไก่พอทำมาส่ง
สามโมงแล้วสามโมงเมื่อปลาเลยเนี่ย
โอ้ยเมื่อรู้แหละ เนี่ยนี่เด็ก มันมัดแล้วบ่ยากนะคนนะ
อ่าขันมัดขันนี้มัดเขาแล้วบอกใครว่าว่าดาวเนี่ย
มันก็บ่แล้วง่ายแล้ว <laughs> ว่าเรื่องมัดเนาะ
ไม่เอาเมื่อปลาเนี่ยเออ
ท่านมัดกับมัดทอด
เออ
เลย
แต่นี้ไอ้เข็มตัวทึ่งนั่นท่านได้มัดเหรอ
ฮะเจ้าให้น้อยนี่
ท่านมัด โดย
เฮ้ยแล้วแล้ว
แล้วขนาดนั้น
เจ็ดวิทย์นี่นะเจ็ดสี่ให้นะบ่มัดนะฮอดนะ
ที่มัดนะฮะเกี่ยวยังมือแรงเด้
บ่แห้งบ่แห้ง
สิมัดก็มัดติดฮอดกันนี่แหละ
เออท่านมัดทอดกันนี่แหละนี่ก็ยัง
นะให้น้อยเลย
ยังจะให้น้อยนี่แล้วกะ ยังหกให้ให้น้อย ต่อเขาเสียไว้อยู่ร้อยหนึ่ง
โอ้ โหแล้วเนาะ
ฮะ
ให้ร้อยโอ้โห
หมาน่ะมีเก็บในลายเห็นไหม
ฮะเนาะ
นี่ ยังหลายอยู่
นี่ว่า
น้ำปอบักคำเด้ แล้วเปล่าซื้อต่อมาพันหนึ่งเบิดละใด
นั่นเออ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 
ของของบ่เฮ็ดมัดไงเฮ้ยเนาะ
เขางามเฮ้ย
เพราะเรื่องเขางามมันนั่นนั่นเด้
เขางามมันก็เปื้อนต่อ
มัดใหญ่บ่ได้แล้วมันหนัก
หมอนี่ว่าบ่เฮ็ดมัดง่ายเด้อว่าจ้ะ
เบิดเท่านะบ่เบิดเบิดสมัดเดียวนะบ่
ยังสองหมัด
เออเนี่ย โอ้ยมันบ่พอดอกไปเอามาอีกพันหนึ่งมึงรู้ผมไหมหน้ายังปลือปลือผม
อืม
เออ
เอาเหรอ
บ่แล้วว่า ทั้งเอานะมันก็เอาอยู่แล้วซื้อต่อมาพันหนึ่งนะเบิดเบิดแล้ววะ
น่ะ หน้าบักลายจังสิเบิดพันตอกจะได้ขาเทียดมัดใหญ่ก็ตะไคร้อ่ะ
มันเฮ็ดมัดง่ายคือสิหันน่ะใช้อันนี้ค่ะ
คือของไอ้เข็มนะบ่
มันเฮ็ดมัดเขาว่า
แบกเฮ้
แบกเอาก็บ่จะขึ้นรถ
แบกเฮ้ ญาติเขาอันรถอันปั่นเขาจนอู้อู้พู้นแหละ
รถเลยเนาะแล้วเบิ่ง
ว่างนี่ข่อยโฮมแต่นั่นว้าวอยู่
อ่า
บ่ได้ทั้งพายมันกับบ่แม่นกระต่อยเนาะนี่ได้เมื่อวานนี่
อ่า
มันหนักอยู่ทางพายน่ะ
เออ
หมอหมอเฮ็ดมัดง่ายเลยเด้อว่าเอาเลย
มันหมากเก่าสดเนาะนักดิ
ที่จริงน่ะ ที่จริงก็บ่ได้มัดง่ายเฮาได้ดอก
ทั้งพายมันบ่ได้กระต่อยคือแนวนี้ได้เนาะไอ้เข็ม
คันคืออยู่ไห้ต้นขามนะ สามกระโตกับเอาไปได้
เอา
<laughs> เออ มันโพด
เจ้าก็จะสุตอกจ้ำหวยลาย
มันกะโพดดอกเห็นว่าก็ได้ มันก็งามอยู่หมากมันน่ะมันหักบ่ตึงนะ
ที่จริงเนี่ยมันก็ห่มกับบ่ได้อยู่ต่ำยังวะ
เออ
ธรรมดาเนาะ
เออ
ผมก็ได้
แต่ถ้าเพิ่นของผู้เฒ่าแฮงแล้วจนย้อนคุ้งกันยังบ่ได้
ยังหนักเสย
เออ
แถวนี้ใครแน่อยู่บ่ซะ
ธรรมดาแค่นี้
เออธรรมดาให้นี่ก็
งามก็งามโพดติ
ขีดลงมานั้น
นักเด้อนี่
แต่ว่าสีแต่บองเก่าว่าจักผู้สีก็ลง
ลงว่ะ
เออจะได้ไปเอาอีกแหละโอ้บอกนี่กูลืมไปจ้ะ
มันบ่ได้ใส่เบิดได้ไอ้เข็ม
ฮะ
หัวมูลทงหนึ่งเนี่ยง่าทงหนึ่งนี่นะยังเหลืออยู่พอร์ตก็ยัง
อืม
ข้อมูลก็ได้ใครครับหรือว่าซื้อเอาหาบ่
เหลือ
คือทงนะทงเคลื่อนพวกทงจะแนวนี่เด้
เขียวๆนะ
เออ
เอามาซีดอะไร
เออ
เออมันก็งามเนาะ
ชมก็พอ
มันก็อันนั้นมันเป็นอาหารพืช
เอานะเขาซีดนะเขาซีดเขาบริสมเขาซีดแต่พอดเอานะเขาขาพี่อ่ะดิ เอออันนี้เพิ่นผสมอันนั้น โอ้ยคะแนนน่ะปีหน้าเขาก็สิซีดคือกันพี่น้องเอ้ย
มันแดงมันนั่งหันเด้นะบ่าว มันตายแดงมันตายนั่งนะเพิ่นเลยผสมพอด
บริบทผสมครับ เออ โอ้พวกนี่หมักกาหมักผลไม้นะบ่
เออมีหมัก
เออ
ทุกอย่างแหละมัน
เอามาสีพักนะเนาะ
เออมันเป็นพวกอันนี้วิตามินเขาเนาะอะไรก็ได้
แม่น บำรุงพืช
บำรุงพืช
ใบมันสีเขียวตลอดนะ
โอ้ อันนั้นอย่าใส่หลายเนาะ
เออตั้งกันโลดกับตัวบริษัทนะ
เมื่อเขาใส่หมกโม่นี่ สามเต้า
เขาปลูกผักแถวอันปากซองนะ
เบิดได้ สามเต้าต่ออันทงอันเขียวน่ะ ปลูกโม่ตะกี้เด้
แม้นต้องใส่ลายอยู่แล้ว ผักแถวปากซองนะเขาใส่อันนั้นแหละมาขายให้นะ
มันเลยเขียวเนาะ
เออเขาหดเอาผสมน้ำหดเลย ยัง ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
ลงหลุมเยอะเกินไป
สิใส่ประมาณ จักรถนี่ โอ้เขียดสิ เขียดเขาพี่น้อง
เห็นไหม บอกใครวะ จับเต็มแม็กเลยบ่ดาว ผมใจได้เนาะใช่ไหม
บ่เรื่องหน้าโน่นแบบนี้นะบ่ต้องเป่งน้ำนะ
เออบริเป็นเท่านี้นะ
บ่มีเป่ง แห้งเองโลดหน้าข่อยคือกัน จะคิดว่าจะไปเป่งเท่าน้ำนะ พ้นยุดก็คือแบบว่าแห้งไปเลย แต่พ้นบ่ดีก็คือแบบว่าแห้งเบิดอีก
โอ้ยเกี่ยว
เออ
จะได้แหงง้อแล้วแถวไห้นะ
อืม
ตายก้อนซุก
อ่า
ตายก้อนซุก
ต่อเครื่องมาครับอันนี้นี่
แต่แรกนะมันก็ ตัดเอาอยู่ว่าให้งัวกินเถอะวะ
ฮะ แล้วก็
แต่แรกสั่งให้เฮาตัดเอาอยู่วะ
ตัดเอาไว้ให้งัว
ตัดแล้วแปะไปให้มันแห้งแล้วให้เขาอัดเป็นก้อนบ่
โอ้ย ตัดเติร์ดเนี่ยเอางัวผูกใส่เลยแล้ว
นี่มันจะได้กินนานหน่อยหากมันบ่กินได้ยามนี่
มัน
เครื่องบ่กินได้
บ่ค่อยสนใจน้ำมันปานใด
อันงัวเขาได้ผูกใส่แล้วนะครับมันบ่กินได้เพื่องนะครับผูกช่วงพุ่นเดือนสามเดือนสี่เด้
ช่วงมันบ่มีกินพุ่น
แม่นตัวเพื่องมันเมิดเด้
หญ้าแห้งอะลีพุ่น
แม่นถือว่ากินแบบนี้
หน้าบางคนที่เขาแบบว่าเขาเกี่ยวเขาออกแล้วเขาตึงน้ำไว้แต่มันเป็นขึ้นมาใหม่หั้นนะ
ปูนะ
อืม
เออ
ลูกเขานะบ่
ลูกเขานะโว้ย
เกี่ยวทุ่มนั่นเนาะ
เขียวทุ่มนะ
อืม
ปล่อยมันสุกอยู่ด้วยเนาะ
สุกอีกก็สุกไปจังเนาะ
ปล่อยสุกก็ปล่อยเอาไก่ลงหรือเอาเป็ดลงบัด
เนาะ ปล่อยเป็ดลงบัดนี้ คือว่า ไปขายเป็ดกำไรอยู่หันแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไปในมันเพียงงี้บ่กำไรบนขายเป็ด
เป็ดขายไก่เนาะ
อืม คนนี้ราคาคือบ่แพงไก่เป็ดก็ได้ เขาไปขายในโลละสี่สิบกว่าพัน
โอ้เฮ้ย
สี่ห้าพัน
โลหนึ่งนะ
อ่ะ บ่ได้แพงเลยเป็ด
แต่เก้าน่ะร้อยบ่
เก้าสิบห้าร้อยได้แต่เก่า
อือฮึ
เป็ดนี่
เออบ่เคยขายจักเทื่อ
โอ้
เขาหาไปเลยเท่าไหร่วะ เขาขายนะ
ห้าพัน
เออ
เจ้าหากะตี้กับเงินมันนั่นนั่น
เล่นไอ้ใจไอ้ใจเราไปขายมือนั้นแล้ววะ โลละสี่สิบห้าพันเราอะ
ช่วงปี
ตัวหนึ่งเลยจากโลโลไปปลาย
โลปลายบรินักได้เป็นไอ้เข็ม
อืม
ขายขายเป็ดหลายเลย
แบบว่าเรือไหนและเรือเป็นน้ำท่วงบ่จ๊ะหักเข้าเจ้าว่าเข้าเจ้าผู้ขายเป็ดน่ะ ปีกอันนี้มันเริ่มสุดเลยไม่ขายโลดถ้ามันใหญ่กว่านี้เลยเบาเป็ดนะ
อืม
เคยมากระแลง
แม่น
สัมเป็ดข่อยนะผู้ที่ขายแสดงว่ากำลังหนักแต่
อ่า มันกำลังปีกสุดเลยนะมันขายโลด
อืม
มันเกินหันเลยถือว่าเบาแล้ว เป็ดนะ ขายขายช่วงนั้นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าผู้เคยขายดอกเขาก็บ่เคยขายดอก
พวกแกงกอกมันซื้อมันจะเคยขายโลกจะต้องหาหาบ่คือจังว่า
อืม หลายบ่ของเจ้านะ
หลายได้ปีกายปีก่อนนี่เด้อปีกายนี่นะ
เออ ห้าสิบโห เออ
ของเป็ดหลายเลยได้
โลห้าสิบบาท
เอาหาพัน
ห้าพัน
ไม่ตะกี้มันเงินห้าสิบเฮ้ย
อาจจะแพงอยู่แล้วเนาะ
ผมซื้อโซ่ตะกี้เขาว่าเจ็ดแปดทิป
อืม ราคาแบบนี้ เก้าโว้ยโลละร้อยละร้อย ยาก
โอ้ติดเก้าครับเป็ดผูกก็ห้อยสองร้อยสามร้อย
กันซื้อ อ่ะ
สามร้อยปลายได้เป็ดผูนะ
อร่อยกันนี่เลย
เออ
เนาะ
บางตัวใหญ่ๆห้าร้อย
ใหญ่ได้บางม้วนเขียวนะ
เออ
เทศกาลนะ
ห้าร้อยได้นะนะ
พอเรื่องเป็ดเรื่องไก่พี่น้องพวกมื้อนี้ก็โอ้โห พอปัน
นู่นบ่าวดาวไปช่วย น้องนีน่ามัดข้าวเมื่อกี้
อืม
มาวีเท่านั้นน่ะเทพลา
เออ
<laughs> สบับน้องนีน่าได้ไหม
ร้อนไม่รู้บ่ เมื่อคืนเพิ่นจะปาร์ตี้กันบ่
ตอนที่เรามาจากนั่นน่ะ
เขามาเล่นหมู่
พวกมันแชทพวกอะไรพวกเขาน่ะ
อืมหมู่เขามาเล่น
ไม่กล้าเข้าบ้านครับไม่มีใครออกมานะ
<laughs> ได้อยู่เดิงเติบได้เนาะเพิ่นสิได้เกี่ยวข้าวเขียวนี่ก็ได้
ได้หยุดอยู่บ่เพิ่งอยู่บ่
บ่เฮิงดอกเบิ่งเขามันสิอันนั้นเลย
คอยว่าบ่เฮิงนะเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้หยุดซั่นเดี๋ยวนี้
เดือนที่ดอก
บ่เกินเอ็ดบ่เกิน
ข้าวอันเขาเจ้านี่น่ะข้าวเบาอันหัวหน้านี่ก็ได้นี่ข้าวเบาบอยเนี่ยมันสุกแล้วนี่
เหลืองเลยดิ
อืม มันเขียวย้อนหญ้าบ่จักแหละไปเบิ่งใกล้ๆจักว่ามันขอบบ่หรือบ่จัก
อ๋อ
ยังไม่ได้เกี่ยวง่ายนะนู่นน่ะ
ของเพิ่น
หลังสิ้นเดือนนู่น
ของเพิ่นก็จะเกี่ยวเด้
อืม เพิ่นน่ะจากมื้อ <laughs> เพิ่นจะกลับแล้วเนาะ
เปิดริ้วก่อน
เพิ่นอยากซิ่งเลย
อ่าเปิดริ้วเลยว่าซั่น
ปล่อยให้อันบ่าวสินเกี่ยวเพิ่นว่า
แม่นปล่อยให้เคยหลากเดียว
มันยังไม่มันดูอ่ะมันยังไม่สุกจริงๆอ่ะ ยังไม่สุกจริงๆเลยว่ะ
ยังมีน้ำบ่แต่นะ มีน้ำอยู่บ่
ครับมีน้ำเลี้ยงอยู่
อืม ไปพบกันใหม่พี่น้องเว้ย คนข่าวซอยเพิ่น
มันเมฆคือจัง
ประมาณสองสามโหลด
เมฆทางนู้นน่ะ
เออพายุกำลังมา
เมฆดำพอดีเลย